สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพรพารวยจ้า เมื่อนี้สุภาพรพารวยกับสิได้พา ไปนำเลขฮานอยกับ ปู่นาคเนาะค่ะเนาะ เพราะฮานอยปู่นาคนี่ก็เขาดีดีเด้อค่ะ FC สิไปนำแนวทางปู่ฮานอยมาฝากค่ะ ว่าเมื่อนี้เพิ่นได้ปู่ฮานอยได้ปู่นาคเพิ่นได้ฮานอยตัวใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแม่ธรณีเด้อค่ะเด้อ ถึงได้อัญเชิญเพิ่นมาใหม่เนาะค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ มื้อนี้ก็ขอพรจากแม่เด้อให้ FC ทุกท่านถืกฮานอยเด้อคุณแม่เด้อ แม่ หาเด้อค่ะเด้อคุณแม่ โอ้ยเจนผู้จบผู้งามเด้อค่ะเด้อ ขอพรให้ FC สุภาพรพารวยถืกฮานอยเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ ตัวเลขในมื้อนี้ก็สิเป็นแนวทางเนาะค่ะนอกจากปู่นาคเด้อค่ะเด้อว่า ฮานอยนี่มาตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ FC ท่านใดมักก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิได้มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อได้มาเฮ็ดมาสร้างมาทำบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันเด้อ FC ตัวนี้มื้อนี้ปู่นาคเพิ่นก็ได้ให้มาตามนี้เด้อค่ะเด้อ ค่ะอันนี้เป็นฮานอยปู่นาคค่ะฮานอยปู่นาคนะคะเนาะ ฮานอยปู่นาคนะคะเด้อ ฮานอยปู่นาคมื้อนี้ ค่ะฮานอยปู่นาคนะคะเนาะ ค่ะ FC ท่านใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะเพื่อได้โชค ได้ใช้นำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นมื้อดีเด้อค่ะ ปู่นาคว่าเป็นมื้อดี มื้อนี้ก็ได้เปิด หูเปิดตาเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็มาทำพิธีเปิดหูเปิดตาให้เด้อค่ะเด้อ สิได้โชคได้ลาภไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ FC ท่านใดมักกะจัดเด้อค่ะเด้อขัดกะผ่านเนาะค่ะอย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ค่ะอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นก็ว่าที่นี่ยืน3เนาะค่ะเด้อเพราะว่า7 7กับ1นี่ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะเพิ่นก็เลยใส่ทั้ง31 34 37ค่ะเพิ่นก็เลยว่ามันเป็นตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยใส่สองเทื่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ขอให้ FC ทุกท่านเนาะค่ะเด้อถือ ฮานอยเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบคุณนะคะเด้อ FC ที่ใจดีทุกๆท่านนะคะเด้อที่เขามาชม มาฟังในช่องของแอดเนาะค่ะเนาะสุภาพรพารวยค่ะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่นำใจงามเนาะค่ะเนาะมาติดตามช่องสุภาพรพารวยค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีมีชัยเด้อค่ะเด้อ ถืกฮานอยสา ถืกฮานอยเด้อค่ะเด้อ อันนี้ของปู่นาคนี่เพิ่นให้สองตัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปู่นาคเพิ่นให้สองตัวก็ขอให้ถืกกันเด้อค่ะเด้อ สองตัวก็ถืกก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้โชคให้หมานถืกหวยรวยไปนำกันนะคะเด้อ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ เอฟซีทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ